คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาแกะรอยคดีที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ 18 นะคะเมื่อพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์นิยมเสริมผู้กำกับการตำรวจภูธรไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรได้ถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านพักของตนเองค่ะที่อยู่บริเวณถนนมาตุลีอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เป็นเหตุการณ์จ่อยิงที่อุกอาจเกิดขึ้นกลางเมืองนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับคดีนี้ตำรวจก็ทำงานอย่างรวดเร็วเพราะว่าได้เบาะแสสำคัญจากกล้องวงจรปิดที่เห็นลักษณะของคนร้ายว่าเป็นคนขาพิการนะครับนำมาซึ่งภาพสเก็ตคนร้ายล่าสุดภาพนี้ครับซึ่งตำรวจได้หลักฐานสำคัญอย่างที่บอกกล้องวงจรปิดและก็พยานในที่เกิดเหตุที่บอกเล่าลักษณะของคนร้ายนำมาซึ่งภาพใบนี้และตำรวจก็เตรียมที่จะขออนุมัติออกหมายจับครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้พยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะแล้วก็ จากพยานในที่เกิดเหตุแล้วกับวิดีโอวงจรปิดนะของบ้าน ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้ทางวิทยาการได้สเก็ตภาพคนร้ายนะสเก็ตภาพคนร้ายซึ่ง ก็จะไปขอออกหมายจับนะครับก็คาดว่า
ทางด้านพลตำรวจตรีชดินทร์ พรหมไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ยังไม่ยืนยันนะครับว่าคนร้ายคือนายณรงค์ธงชัยที่ไปยิงภริยาอัยการในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเมื่อปีที่แล้วเป็นคนเดียวกันหรือไม่ครับ และคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับคุณปัญญานานกระโทก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครสวรรค์ไปดูจุดเกิดเหตุเลยนะครับรวมถึงไปคุยกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับว่ามันมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวโยงกันอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการประมูลครับที่ตำรวจคาดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการยิงพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์จนเสียชีวิตครับ
บริเวณนี้เป็นจุดที่คนร้ายลงมือยิงพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์นัดแรกขณะกำลังล้างรถคันนี้อยู่ ก่อนที่จะเดินตามไปยิงซ้ำจนถึงหน้าประตูบานนี้ เวลาประมาณ 24 นาฬิกาเศษพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์นิยมเสริมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางไทรกำลังล้างรถอยู่ โดยไม่รู้ว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาของมือปืนที่ซุ่มดูอยู่ 24 นาฬิกา 18 นาทีคนร้ายแอบเดินเข้ามาทางด้านท้ายรถเปิดฉากยิงใส่ทันที พันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์พยายามหนี คนร้ายเดินเข้าไปยิงซ้ำก่อนจะวิ่งหนีไป เบื้องต้นตำรวจระบุว่าคนร้ายใช้อาวุธปืนขนาด.38 ปมสั่งตายครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องการประมูลงาน
ตอนหลังนี่แกมาเน้นทางด้านการประมูลรับเหมาก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ดูแล้ว บางเรื่องก็ยังไม่จบนะครับ ก็มีความขัดแย้งกันบ้างพอสมควรนะครับ
ทีมข่าวแตกประเด็น
เริ่มกุมภาเนี่ยเริ่มจะมี
ไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์หรืออบจ.เพื่อเริ่มสืบหาปมสังหารโหดครั้งนี้
โครงการที่เริ่มประมูลงาน ผ่านมาในส่วนของ
รองนายกอบจ.เปิดเผยว่า
การเข้ามารับตำแหน่ง
ปีนี้มีการเปิดประมูลงานไปแล้ว
เดือนมกรา
วงเงินประมาณ200ล้านบาทเศษแต่ก็ไม่มีปัญหาความขัดแย้ง
แล้วก็ ผมก็ไม่ทราบว่าทาง สารวัตรเอผู้กำกับเกิดแกได้มาคุกคีในการประมูลครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แต่เท่าที่ทราบก็คือว่าการประมูลที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีใครที่มีการขัดแย้ง
ผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สินชี้แจงว่า ขณะนี้โครงการใหญ่ที่ผ่านการประมูลไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม วงเงินประมาณ
อ๋อนี่คือ
173ล้านบาทจากวงเงินกู้ยืม464ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีกประมาณ200ล้านบาทยังไม่มีการดำเนินการโครงการ
เทพรานบึงบรเพชร
และยังมีงานประมูลระดับอบต.
ก่อสร้างภายในอเนกประสงค์สัมมนาและการแสดงนิทรรศการต่าง
อีกประมาณ 60 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเอกสาร และบางโครงการก็เปิดประมูลไปแล้ว
ที่ล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะเป็น
เจริญพันธุ์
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 ในการประมูล
สองอันแรกนี่ประมาณ200กันให้ของเจริญพันธุ์
ครับ
ทีมข่าวจึงสอบถามว่ามีชื่อพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์
อันนี้ด้วย อ๋อก็จะเป็นอย่างนี้กันอ๋อ
หรือบริษัทยื่นซองประมูลหรือไม่ได้รับการยืนยันว่าไม่มี
ครับ
ย้อนหลังไปก็ไม่มีของเกริกฤทธิ์มายื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ก็ไม่คุ้นชื่อ
ไม่คุ้นชื่อ
การสังหารที่มีเรื่องของการประมูลงานก่อสร้างมาเป็นสาเหตุไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ครั้งนี้ผู้ที่ถูกฆ่า มียศถึงพันตำรวจเอกซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ เทพพรบริบูรณ์ถ่ายภาพปัญญานากระโทกรายงาน
คุณผู้ชมครับทีมงานของเราได้ข้อมูลมาจากในพื้นที่นะครับว่าขณะนี้ในจังหวัดนครสวรรค์นั้นมีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่อยู่หลายโครงการครับไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างบึงบรเพชรโครงการก่อสร้างมหาวิทยาลัยมหิดลโครงการก่อสร้างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์โครงการเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะต้องมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างเริ่มต้นตั้งแต่ที่ดินไปจนถึงการก่อสร้างอาคารนะครับเราลองมาดูครับว่ากลุ่มประมูลใหญ่ๆที่ครอบคลุมพื้นที่นะครับที่อยู่ในภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนนั้นจะอยู่แถวพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีและตากในจังหวัดเหล่านี้จะมีอยู่2กลุ่มประมูลใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่จังหวัดอุทัยธานีครับกลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมตามข่าวบอกว่าหัวหน้ากลุ่มนั้นเป็นนักการเมืองระดับชาตินะครับที่พยายามที่จะขยายอิทธิพลเข้ามาในจังหวัดนครสวรรค์และกลุ่มนี้ถูกกล่าวอ้างว่าสนิทสนมกับผู้ตายก็คือพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์อีกกลุ่มประมูลหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เองครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ถูกกล่าวอ้างเช่นกันว่ามีนักการเมืองเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับและนอกจากนี้ครับเราได้ข้อมูลนะครับว่าในช่วง10 เดือนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมอย่างอุกอาจในจังหวัดนครสวรรค์นั้นถึง4รายด้วยกันนะครับ3รายแรกผู้เสียชีวิตเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และรายสุดท้ายก็คือพันตำรวจเอกเกริกฤทธิ์นั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะคุณภาสิทธิ์